ตอนนี้ลุงพานทองใจดีมาบ้านน้องนะครับ บ้านน้องอ้อมซึ่งถูกน้ำท่วมอยู่ด้านหน้านะครับ โน้นกำลังมา
เอาเรือยอชต์มาแล้ว
โอ้ยเรือใหญ่เลยเหรอ อันพี่ก้อยว่ามันสิรับน้ำหนักสี่หาคนได้บ่ซั่น้
ได ได้
น้ำสูงไปใดตรงนั้น
ก้อยสวัสดีค่ะ
สามีขี่ป่ะ
พี่สวัสดีค่ะ
คือให้สามีขี่ป่ะ
พี่เหรอจ้าจ้า
อืม
นายจะคนครับรับ
มันเตรียมเนาะ
ฮะ
สี่ถึงสี่คน
เงินเยียวยาก็เป็นค่าเรือพอดี
ที่
คือว่าสิได้ยืมบ่
ไกลไปไหนอ้อม
แถวพัน
นี่จ้ะอีกออมอยู่มุมนั่นอีกแยก
4,000 กว่าบาทครับ
อืม
หนึ่ง
น้องอ้อมนะครับ <laughs> เป็นไงอ้อมแต่ในบ้านนอนได้อยู่ใช่ไหม
อยู่หน้าบ้าน นอนได้ค่ะเพราะว่ายกสูง
อ๋อ อืม
แต่ว่าน้ำหน้าบ้านอ่ะขาเอวค่ะขาเอว
อ๋อ KL เนาะ
จ้ะ ก็เลยต้องใช้เรือ
ครับ
แล้ว
เดี๋ยวพาไป
ไฟฟ้าอะไรใช้ได้ไหมคะ
ดูบ้าน
อืม
ได้ค่ะเขาเปิดให้ใช้แล้ว
อ๋อได้
ไฟฟ้าได้ใส่บ่น่ะ
ไปใส่อยู่
ผมเขาบ่เปิดให้ผมไหมผมโทรไปเขาบ่ให้ไหม
โอเค
บ้านไหนก็มีเรื่องอยู่แล้ว
เนาะ อันนี้ดีว่ามีเรือ อันนี้ท่วมครั้งที่เท่าไหร่แล้วคะน้องอ้อม
อัน อ้อม เลยไม่ได้ซื้ออย่างมาให้เลย
ไม่เป็นไรเพราะว่าพวกหนูก็บูออกไปได้อยู่
เออเพราะว่าพี่ก็บ่แน่ใจว่าพ่อบ่
พอบูได้
ถ้าต้องการอะไรไลน์บอกกันเลยนะคะเดี๋ยวมาส่งสวยเพราะว่าเพิ่งมาเห็นกันนี่แหละ
เนาะ
มีเรืออยู่ค่ะพอเที่ยวได้อยู่
ค่ะ อย่างน้อยเนี่ยมาดักส่งกันอยู่ตรงนี้ก็ได้
พี่เอกไปทำงานน่ะต้องพายเรือตาพายเรือมาส่ง
โอ
อืม้
แล้วรถไปจอดที่ไหนกันคะ
รถไปจอดนู่นค่ะบ้านยายอยู่หลังวัดนะคะ
โอ้ ค่ะ ท่วมทุกปีไหมคะเนี่ย
ไม่ค่ะไม่ค่ะไม่เคยถึงนี่
ใช่ไหมคะ
มีแต่ท่วมนาตรงหลังคอทวีนะคะ
อ๋อ
มี
ปี54ถึงอยู่
10 ปีที่แล้วตา
อ๋อ
10 ปี
บอกว่าท่วมอยู่
10 ปีครั้งหนึ่ง
ใช่ไหมคะ
เมียนเว้าคือกันก็เข้าไปห้วยสั้นเมื่อกี้เลย
10 ปีเท่านึงครับ
10 ปีเทื่อนึง
ไม่ห้วยซันบอกว่า5 ปี
อ๋อเพิ่นก็5 ปีครั้งหนึ่ง
เนี่ยมันบ่ถึงนี่นะครับ 5ปีบ่ถึงนี่
แม่นบอกคะ
แต่ว่านี่ทางนี้10 ปี
อ๋อนี่คือรถอ๋อตรงนั้นแต่ก่อนขึ้นตรงนั้นเลย ตรงกำแพง บ้านไหนไม่มีเรือนี่ลำบากเลยเนาะ มาเห็นกันเลย
ถึงท้องน้ำ
ก็ไปจับปลาแม่
ปลาเยอะ
มาแถวนี้ก็มีอยู่มือ
ตรงนี้เรียกว่าบ้านโนนตุ่นเนาะคุณอ้อมเนาะ
บ้านโนนตุ่นค่ะหมู่15
หมู่ 15โนนตุ่น
เป็นเป็นท้ายหมู่บ้านเล็กไซเนาะ
ใช่ค่ะอยู่ท้าย
ครับ
อยู่ท้าย
หมู่บ้าน
อืม
หมู่บ้านเล็กไซค่ะเพื่อนๆ ต้องได้ใช้เรือในการสัญจร
สมชื่อเนี่ยวังมัจฉาเนี่ย
อันนี้คุณตามาติดไว้
โอ
อ๋อ
้
เพราะว่าถนนเส้นนี้มันต่ำแล้วน้ำมันท่วมขัง
ค่ะ
หน้าฝนนี่จะท่วมขัง
ปกติก็แล่นบ่ได้
โอ้ค่ะ
รถจะเข้าไม่ได้พวกหนูต้องอ้อม
มันไม่เห็นในนะถนนคือถนน
อืม
ขอไปทางสธก็ยังบ่ได้คำตอบ เลยเป็นวังมัจฉาอีหลีล่ะบัดนี้
ก็เลยเป็นวังมัจฉาตามที่คุณตาติดเลยเนาะ
อ๋อ
ครับ
อันนี้นะคะบ้านพี่ภูมิน้องจ๋า ทำยังไม่เสร็จเลยท่วมก่อนแล้วเนี่ย
อ๋อ
เพิ่งได้ย้ายมานอน2 เดือน
โอ้ น้องน้ำก็มาเยี่ยมซะแล้ว
<laughs> น้องน้ำ
บ้านอ้อมหลังนี้ตี หลังนี้ตีอ้อม
จ้ะ เนี่ยค่ะหลังนี้แหละ
อ๋อ
เพิ่งย้ายมาอยู่ 2เดือน
ลูกซื้อน้องภูมิ น้องภูมิน้องจ๋า
น้องภูมิน้องจ๋า
เพิ่งย้ายมาได้2 เดือนใช่ไหมคะ
อืม
ค่ะใช่ค่ะ
ตอนนี้ก็มีน้องน้ำมาเป็นแขกรับเชิญ
น้องน้ำมาอยู่ด้วย
ได้เชิญมาแล้วเนี่ยน้องเนี่ย
เรือยอชต์กำลังเทียบท่านะคะ
ค่ะมีพนังกั้นน้ำมีปลาด้วยค่ะคุณ
อ่าจับให้ค่ะจับให้ปลาซิว
มีปลาเยอะ
เดี๋ยวพี่ไปก่อนพี่จะไปถ่ายรูปให้ตอนเดิน
อุ้ย มีตัวแรก โอ้ หนูละลูกบอก
นี่แหละเขาว่าอย่างหัวทรง
นั่นแล้ว
ด้วย
สูบน้ำออกสูบจนเหนื่อย
เจ๊
อ๋อ
พี่ก้อยขอมือหน่อย
มันก็ น้ำมันก็ไหลเข้าเหมือนเดิม
อย่าทิ้งเขา คุณอ้อมคุณได้ ค่ะ
เชิญเลยค่ะ
ครับ ดีว่าทำพนังกั้นเนาะ
ค่ะ
ถ้าไม่งั้นมันก็จะเข้ามาเยอะกว่านี้
สูบออกไหมครับ
ถ้าไม่ทำพนังกั้นมันก็จะถึงบันไดเลย
โอ้
อันนี้มันก็ท่วมเข้ามาข้างในเนาะ
ใช่ค่ะได้สูบออก
มันคงจะไม่ขึ้นมากกว่านี้เนาะ
มันเริ่มลดแล้วค่ะก็ดีใจขึ้นนิดนึง
ใช่ ลุ้นแต่ว่าฝนอย่ามาซ้ำ
กี้นะคะนั่นแหละตอนนั้นน่ะ
ค่ะ โอ
จะถึง้ประมาณนั้น
ค่ะ
พอบ่ายมาน่ะเริ่มมาถึงที่นี่
เริ่มเข้ามาอืม
แต่ของเราดีที่บ้านสูงอยู่เนาะ
เร็วมากค่ะเร็ว ใช่ดีที่เราบ้าน
ค่ะ
อืมบ้านสูง
อืม
เลี้ยงด้วย ขายไม่ออกแล้ว
อ๋อ
เขา
อืม
เป็นหมู่บ้านขึ้น
สร้างบ้านขาย
เนาะ
เขาเห็นนี่เขาก็กลัวแล้วเนาะ
เขาก็กลัวแล้วเนาะ อืม
ถ้าเพื่อนอ้อมน่ะไปอยู่เดือนเดียวซื้อได้เดือนหนึ่งบ่
ยังไม่ได้เข้าอยู่เลย
ก้อยซื้อไหม
รวมในบ้านนี่
เพิ่งซื้อของไปตกแต่ง
โอ
อืม้
แต่อีโตเนาะ
ท่วม สงสารมากเลย
อยู่ทางนั่นล่ะอยู่ทางเงิน
อ๋อ ปรากฏว่าจมไปเลย
ใช่ไปถึงกลางคลองจมปุ๊บดี
พาย
คน
ได้
ก็จมด้วยเดี๋ย
ที่ไหนอ่ะ
ดีได้ยังว่ายน้ำเป็นอยู่เลย คนรอดแต่เรือไม่รอด
เรือใหญ่อย่างนี้เหรอ
เรือพายแม่
เรือไม้
ก็เรือพายนี่ก็เรือพายด้วยนะ
มันไม่ได้เป็นเหล็กอย่างเงี้ยมัน
ไอ้นี่มัน
เอาเป็นไม้
สั้นๆแม่
ใหญ่อันนี้ใหญ่นะเนี่ย
อืม
ครึ่งหนึ่งนะ
ประสบการณ์ชีวิตเชฟก้อยนะครับเคยพายเรือจมมาแล้ว
เก่งมาก
เก่งมาก
ถ้ามันไม่คันก็โอเคแล้ว
อันนี้เป็นฝรั่งนะครับ
ท่านหนึ่งรถจมไม่ใช่นะรถจมให้
ฝรั่งก้อย
โอ้เหรอคะเขาเอารถออกไม่ทันเหรอคะพ่อ โอ้แต่
โอเค
โอเค โอเคก็ได้ แต่ไว้ใจป้าโอเค
นี่
นี่คะต้องไปนั่งหัวเรือ
ว้าย
ลงมานะข้าง
โอ้ยมีที่นั่งไฮโซแท้
ตรงข้ามกับน้องคุณ
ที่นั่งไฮโซจังเลย
เออ
ชื่ออะไรคะคนจุกเยอะๆเนี่ย
น้องบีมค่ะ
น้องบีม
น้องทีมกับน้องภูมิค่ะ
อ๋อน้องทีม
ทีมกับภูมิ
ขนตายาวๆตายังกระใส่บิ๊กอาย
เพื่อจ้องเชียวจ้อง ไปกันเลย
อย่าไปแล้วสนุกไหมลูกได้นั่งเรือ
จะไปแล้ว
บ๊ายบายบ๊ายบายป้าป้า
บ๊ายบาย เอาปลามาฝากป้าด้วยเด้อเดี๋ยวป้าเฝ้าบ้านให้
เดี๋ยวเจอกันใหม่นะ
เดี๋ยวเจอกันใหม่
เช็ดปากหน่อยลูก
เดี๋ยวป้าเฝ้าบ้านให้ ได้ไหม เดี๋ยวป้าเฝ้าบ้าน
เฮ้ย
มาแล้วเครื่องบินมาแล้วน้องภูมิ
มาแล้ว ขึ้นแล้ว
โอ้ย bye bye ด้วย bye bye ด้วยน้องภูมิ
โบกมือ
bye bye ลูก
บายเครื่องบินเลย
นี่เครื่องบินอยู่นี่
นู่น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 เครื่องบินอยู่นู่น
bye bye เลย bye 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 มือ
bye bye
bye bye เครื่องบินมาแล้ว bye bye เลย
เครื่องบินมาถ่ายน้องภูมิแล้ว
บ๊ายบายทำไงลูกบ๊ายบาย
ขึ้นแล้วขึ้นแล้ว bye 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 bye
ลมแรงเหมือนกัน
เย็นเลย
ผมแกปิว ตอนนี้อยู่หน้าบ้านน้องอ้อมนะคะนนตุ่นค่ะเพื่อนๆเนี่ยถึงนี่เลยค่ะ ถึงนี่เลยค่ะได้ใช้เรือสัญจร น้ำท่วมนนตุ่นก็ไม่ได้ไกลยังถือว่าอยู่ในเขตอำเภอเมืองขอนแก่นค่ะแต่ก็ต้องได้ใช้เรือ ชาวขอนแก่น มาเยี่ยมกัน ถ้าใครอยากมาบริจาคก็มาช่วยนะคะหมู่บ้านในซอยของนนตุ่นเนี่ยหลายหลายหมู่บ้านเลยที่น้ำเข้ามาเยี่ยมแล้ว เดี๋ยวตามมาดูภาพกันเลยค่ะ บ๊ายบาย เย็นมาก <laughs> ชอบตรงมันเย็นใช่ไหมลูก <laughs> บ๊ายบายแล้วลูก เย็นมากเป็นพัดลม ค่ะเป็นพัดลมให้น้องภูมิบ๊ายบายน้องภูมิบ๊ายบายเลยลูก มันเย็นมากเลย <laughs> น้องภูมิชอบตรงมันเย็น เนี่ยน้ำมันก็ไหล ไหลเรื่อยๆนะ ไปไกลๆแล้ว ใบเตยชุ่มน้ำเลยใบเตย สงสัยใบเตยไม่ค่อยจะชอบ
มันถึงจุดเด็กน้อยเล่นน้ำไหมคะเด็กน้อย
เอาลงตรงนี้เหรอเล่นตรงนี้เหรอ มาอุ้มหน่อย
คุณลุงหน่อย
อุ้มได้อุ้มได้ไหม
สวัสดีคุณลุง
ไม่ได้คุณลุงหน้าแปลกเกินไป
<laughs>
หลานไม่ให้อุ้ม
เอายิ้มไปกล้องสิบอกคุณพ่อสิ
หลานยังพูดไม่ได้
ฮัลโหล
บ๊ายบาย
bye <laughs> bye จ้า bye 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 นะ
บ๊ายบายสิลูก บ๊ายบา
bye bye bye
ย
บ๊ายบายเอาบ๊ายบ
bye
บ๊าย
าย
bye bye เออ
บาย
bye bye เลี้ยวเบื้องกล่องครับเด็กเว้ย
บ๊ายบาย
เสียงยังไง